10 วันในการอธิษฐานในวันนี้นะเป็นวันที่ 4 ได้พูดถึงเรื่องอิสรภาพของชีวิตที่เกี่ยวกับ การอดอาหาร ผมเชื่อว่าเราทุกคนนะครับเคยอดอาหาร ไม่มากก็น้อย การอดอาหารเนี่ย ถ้าคริสเตียน จริงๆเท่าที่รู้นะฮะเท่าที่ผมทราบอยู่เนี่ยก็จะมี2ศาสนาหลักๆที่พูดถึงเรื่องการอดอาหารก็คือคริสเตียนกับอิสลาม อิสลามเนี่ยเขาจะมีเทศกาลที่เขาเรียกว่ารอมฎอน1เดือนเลยอดอาหารตลอดตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นถึงดวงอาทิตย์ตกห้ามกินอะไรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือน้ำไอ้ตรงน้ำเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างสำหรับบางกลุ่มก็บอกน้ำเนี่ยหมายถึงน้ำลายเนี่ยไม่ได้ด้วยนะ บางกลุ่มก็อย่างนั้นเลยนะน้ำลายก็ไม่ได้แต่บางกลุ่มบอกน้ำลายมันเป็นสิ่งที่อยู่ในตัวเราอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรคือน้ำลายได้แต่อาหารเนี่ยไม่ได้ผมเคยไปครั้งหนึ่งนะฮะไม่ใช่ครั้งหนึ่งสองครั้งมั้งได้รับเชิญไปตอนสมัยที่ทำงาน communication เนี่ยเขาเชิญไปนะครับในช่วงเทศกาลเขาเรียกว่าออกบวช เทศกาลออกบวชก็คือเทศกาลที่แบบละศีลอดอะ ละศีลอดเนี่ยนะฮะ ผมก็เพิ่งไปรู้ที่นู่นน่ะเพราะก็ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจมากนักเกี่ยวกับมุสลิมแต่รู้ว่า ช่วงรอมฎอนของเขาเนี่ยในช่วงกลางคืนเนี่ยเขาจะกินข้าวกันอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะพอดวงอาทิตย์ตกดินปั๊บก็กินเลยแล้วก็ก่อนจะเช้าเนี่ยก็กินแบบเต็มที่เหมือนกันแล้วเดือนออกบวชเขาเนี่ย ละศีลอดเนี่ยเขาเชิญไปนะก็ถือเป็นพิธีใหญ่ของเขาเหมือนกันนะครับก็โหอาหารนี่เต็มโต๊ะไปหมดเลยนะเต็มเลยแต่ว่าถ้าไปแบบเป็นพิธีการนะเขาให้นั่งล้อมวงนะครับคล้ายๆกับคนอินเดียนึกออกไหมฮะเขาจะมีแพะจริงๆก็มันก็เป็นตัวนั่นแหละแต่ว่าเขาทำเป็นชิ้นๆออกมานะแล้วก็มีข้าวเขาเรียกข้าวหมกแพะใช่ไหม วางในถาดมันล่มเลยอ่ะถาดใหญ่มากแล้วก็นั่งล้อมกันแล้วก็กินก็ใช้มือกินด้วย <laughs> กินกันแบบ สนุกสนานเลยคือหลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะครับเขาเรียกว่าละศีลอดแล้วพี่น้องอิสลามหรือมุสลิมเนี่ยเคร่งครัดมากในเรื่องถือศีลอดถือเป็นเรียกว่าความเป็นความตายของเขาเลยนะฮะเป็นกฎเกณฑ์ที่สำคัญมากสำหรับผู้ที่เป็นมุสลิมทุกคนเนี่ยต้องผ่านรอมฎอนและช่วงเดือนรอมฎอนของเขาถือเป็นช่วงเดือนศักดิ์สิทธิ์ช่วงเดือนศักดิ์สิทธิ์เท่าที่ผมรู้นะฮะนอกจากเขาจะไม่กินอาหารแล้วเนี่ยเขาก็จะ ระมัดระวังในการดำเนินชีวิต และถ้าทำได้เขาก็ละหมาดวันละ5ครั้งโอ้โห5ครั้งนี่ก็ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นนะฮะยันดวงอาทิตย์ตกเนี่ย5ครั้งแล้วเขาก็จะละการอยู่กับภรรยาด้วยนะฮะใน1เดือนนั้น แล้วก็ทำบุญทำทานนะฮะว่าอย่างนั้นซึ่งจริงๆหลักการนี้คือหลักการเดียวกัน กับหลักการของคริสเตียนพระเยซูคริสต์ได้พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับในพระธรรมแมทธิวบทที่6ข้อที่16ถึง18พระธรรมแมทธิวนะครับบทที่6ข้อที่16ถึง18พระเยซูคริสต์ได้พูดเรื่องนี้และให้ตัวอย่างเรื่องนี้แก่เราและอยากจะนำมาเป็นหัวข้อแบ่งปันในวันนี้ด้วยนะครับพระองค์ได้ตรัสว่าเมื่อท่านทั้งหลายถืออดอาหารอย่าทำหน้าเศร้าหมองเหมือนคนหน้าซื่อใจคดโอ้คำพูดนี้ในพระคัมภีร์ใช้พูดบ่อยนะหน้าซื่อใจคด นี่คือคำพูดในภาษาพระคัมภีร์แต่ถ้าเป็นภาษาของบ้านเราคำว่าหน้าซื่อใจคดเนี่ยมันตรงกับคำว่า หน้าไหว้หลังหลอกอันเดียวกัน แต่หน้าซื่อใจคดนี่มันแบบดูโหดกว่าเนาะ ดูมันจะมันยิ่งกว่านั้นนะหน้าไหว้หลังหลอกบางทีเหมือนกับเป็นการล้อเล่นอะไรถ้ามากกว่าแต่ถ้าหน้าซื่อใจคดนี่มันโหดร้ายนะครับพระเยซูคริสต์บอกว่าอย่าทำหน้าเศร้าหมองเหมือนคนหน้าซื่อใจคดเพราะพวกเขา ทำหน้าให้มอมแมมเพื่อให้คนเห็นว่าเขาถืออดอาหารเราบอกความจริงแก่พวกเขาว่าพวกเขาได้บำเหน็จของเขาแล้วแต่ท่านเมื่อถืออดอาหารจงล้างหน้าแล้วเอาน้ำมันชโลมศีรษะเพื่อคนทั้งหลายจะไม่รู้ว่าท่านถืออดอาหารแต่ให้ปรากฏแก่พระบิดาของท่านผู้สถิตในที่ลี้ลับและพระบิดาของท่านผู้ทอดพระเนตรในที่ลี้ลับจะประทานบำเหน็จให้แก่ท่าน สำหรับท่านที่ทำงานอยู่ในสำนักงานมิชชั่นมาเป็นระยะเวลายาวนาน คงจะพอจะสังเกตได้ว่า ในยุคก่อนนะฮะในยุคก่อนที่เรามี10 วันในการอธิษฐานเนี่ยในช่วง10 วันนี้เราจะกินอาหารสุขภาพกันในช่วงนั้นใครไม่กินก็ได้ใครไม่เข้าก็ได้แต่ว่า ทางสำนักงานมิชชั่นเนี่ยจะให้พวกเราเนี่ยได้ลดอาหารที่เราเคยกิน ที่เป็นปกติ แต่ว่าให้มากินอาหารที่เป็นอาหารสุขภาพ ที่สำนักงานมิชชั่นจัดให้ ทำอย่างนั้นจริงๆครับก็แม่งานก็คือคุณสวรักษ์ ลูกงานก็คือคุณยุวนากับคุณแคทในสมัยที่เป็นเลขาอยู่ วิ่งลอกไปหิ้วหม้อข้าวมาอะไรมาคุณสุรชัยพี่ดาคุณต๊อกนี่ก็ไม่เคยพลาดนะฮะต้องไปทำอาหารต้องไปล้างจานกัน เราทำกันอย่างนั้นทุกครั้งแล้วมื้อเย็นเนี่ยเอากลับไปกินก็ได้หรือไม่ก็ได้ผมก็จะมีโอกาสแบ่งปันเรื่องสุขภาพด้วยบางทีก็เชิญหมอมาด้วย เหมือนกันนั่นคือสิ่งที่เราทำกันในยุคนั้นสมัยนั้นเพราะเราถือว่า10วันแห่งการอธิษฐานเป็นการเริ่มต้นการทำงานของปีนี้เราควรจะเริ่มต้นด้วยจิตใจที่ดี สุขภาพที่ดีและเตรียมพร้อมที่ดี เดี๋ยวนี้เราอาจจะไม่ได้ทำในลักษณะของสเกลใหญ่แต่ก็สามารถทำได้ในสเกลของตัวเราเองนะครับการอดอาหารตามพระคัมภีร์มีความคล้ายคลึงแต่ไม่เหมือนนะฮะคล้ายคลึงกับการอดอาหารเพื่อสุขภาพในหลักการของ New Start นั้นการอดอาหารเพื่อสุขภาพนั้นมี นะฮะ เป็นหลักการจริงๆนะแล้วสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงเวลาเจ็บป่วยเนี่ยโดยเฉพาะเป็นไข้ไม่สบายเนี่ยนะฮะการรักษาโดยการ รักษาแบบสุขภาพเนี่ยหรือโดยธรรมชาติเนี่ย ถ้าเราพูดถึงเป็นไข้ทั่วไปนะไม่ใช่หมายถึงโควิดหรืออะไรนะเป็นไข้ทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นการรักษาแบบโดยทั่วไป ที่ แบบธรรมชาติเนี่ย วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือให้อาบน้ำร้อนน้ำเย็น เราคงรู้วิธีนี้ดีนะครับน้ำร้อนก็เหมือนกับไอ้เครื่องทำน้ำร้อนเราเนี่ยแต่ว่าถ้าทำได้ควรจะให้น้ำเนี่ยอุ่นจัดอุ่นจัดไม่ถึงขนาดร้อนจนลวกนะแต่อุ่นจัดแล้วก็ราดทั้งตัว จริงๆถ้าอยู่ที่ศูนย์สุขภาพเนี่ยเขาให้แช่เลยนะครับแช่ในอ่างเลยทั้งตัวเลยตอนลงไปทีแรกนี่ร้องจากเลยอะน้ำร้อนอย่างนั้นแต่สักพักหนึ่งร่างกายก็จะปรับตัวได้หลังจากแช่ไปสักประมาณ5นาทีหรือ10นาทีเนี่ยก็ค่อยๆถ่ายเอาน้ำเก่าเนี่ยออกโดยเปิดน้ำธรรมดาเนี่ยใส่เข้าไปจนน้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำปกติไม่ใช่น้ำเย็นนะครับน้ำปกติแล้วทิ้งไป15นาที ก็มาเช็ดตัวแล้วก็พักแล้ววันนั้นให้อดอาหารจริงๆนะครับ แต่ดื่มน้ำได้เพื่ออะไรเพื่อให้ร่างกายได้พักการอาบน้ำร้อนน้ำเย็นคือน้ำร้อนจะไปกระตุ้น ให้ร่างกายโดยเฉพาะไขสันหลังเนี่ยผลิตเม็ดเลือดขาวมากขึ้น และเม็ดเลือดขาวจะเป็นตัวต้านเชื้อโรคต้านไวรัสและสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ดีนี่คือการอดอาหารแบบการดูแลสุขภาพ แต่การอดอาหารตามพระคัมภีร์ไม่ใช่นะฮะเราจำเรื่องเอสเธอร์ได้ใช่ไหมครับบทเรียนครั้งที่แล้วก็พูดถึงเรื่องเอสเธอร์เอสเธอร์เนี่ย ตอนที่กำลังจะไปเข้าเฝ้ากษัตริย์ เซอร์ซิสเนี่ยนะ รู้ว่าตัวเองเนี่ยเอาคอพาดบนเขียงเลยถ้ากษัตริย์แบบกำลังหงุดหงิดกำลังโมโหอยู่เนี่ยมึงเข้ามาทำไมโดนเลยนะครับตายสถานเดียว แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ายื่นคทาให้ใช่ไหมฮะยื่นคทาให้เอสเธอร์ก็เลยได้เข้าเฝ้าและในที่สุดเรื่องราวที่แทนที่ชาวอิสราเอลจะถูกฆ่า กลับกลายเป็นอิสราเอลเนี่ยได้รับการช่วยเหลือและทุกวันนี้อิสราเอลก็ตั้งวันนั้นขึ้นมาเป็นเทศกาลประจำของเขาที่เรียกว่าเทศกาลปูริมทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะฮะแต่ก่อนที่เอสเธอร์จะทำอย่างนั้นได้สิ่งที่เอสเธอร์ทำคือขอให้ชนชาติอิสราเอลทั้งชาติอดอาหารและอธิษฐานเผื่อเขาเผื่อถึงสิ่งที่จะทำผมอยากจะหนุนใจนะครับว่าการอดอาหารนั้นการอดอาหารตามแบบอย่างพระคัมภีร์นั้นพระเจ้าพร้อมที่จะตอบสนองเรา ในทุกๆเรื่องเสมอ และการอดอาหารนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นเหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะแทนที่เราจะใช้เวลาในการกินอาหารในแต่ละวันในการพิจารณาในการเลือกในการสรรหา เราก็เอาเวลานั้นมานมัสการพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์ หรืออธิษฐานพระเจ้าใช้เวลานั้นมากขึ้นไม่ใช่อดอาหารแล้วนอนอย่างเดียวไม่ใช่ฮะไม่เหมือนกันอดอาหารแล้วอธิษฐานต่อพระเจ้าแทนที่ปกติเราอธิษฐาน3วัน3ครั้งต่อวันหรืออธิษฐานตอนช่วงกินข้าวอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนมาใช้เวลาในการอดอาหารเนี่ยอธิษฐานเพิ่มขึ้นอ่านพระคัมภีร์เพิ่มขึ้นพูดง่ายๆคือเข้าใกล้พระเจ้าเพิ่มขึ้นบทเรียนในวันนี้ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับว่าการอดอาหารที่เป็นการเข้าเฝ้าพระเจ้านั้นเป็นขั้นตอนที่ ทำให้เรา uplift เขาใช้คำ uplift คือยกชูจิตวิญญาณของเราให้เข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นบทเรียนนี้พระเยซูคริสต์ได้ทำเป็นตัวอย่างให้กับเราก่อนที่พระองค์จะทำสู่งานใหญ่ พระองค์อดอาหาร40วันโอ้เราคงไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับเราทำไม่ได้ผมเคยอดอาหารนานที่สุดเลยนะต่อเนื่องกันเนี่ยนะครับอดอาหารกินแต่น้ำอย่างเดียวเนี่ย ได้2วันครึ่ง <laughs> ได้แค่นั้น แล้ววิธีการอดอาหารของผมก็คืออดอาหาร24ชั่วโมงวันนี้กิน มื้อเย็นนะฮะอาจจะกินมื้อเย็นใช่ไหมกินมื้อเย็นเสร็จแล้วก็ตั้งต้นอดอาหารตั้งแต่6โมงเย็นแล้วก็อดไปจนกระทั่งถึง6โมงเย็นอีกวันนึงแล้วก็ผ่านไปถึง6โมงเย็นอีกวันนึงแล้วก็ผ่านไปถึงเที่ยงเพราะมันได้แค่นั้นนะหิวจัดแต่มันมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งผมอยากจะบอกนะฮะอันนี้จากประสบการณ์ของตัวเอง ก็คือว่า ถ้าอดอาหารจริงๆนะเราจะตั้งเป้ากี่วันก็แล้วแต่มันจะหิวครับหิวมากใน2วันแรกหิวจริงๆหิวตาลายเลยแหละแต่ถ้าทนได้แล้วผ่านไปเรื่อยๆนะผ่านไปเรื่อยๆวันที่3วันที่4จะไม่ค่อยหิวแล้ว มันหิวน้อยลงแต่ในช่วง2วันแรกประมาณไม่เกิน3วันจะหิวมากเลยแหละหมดเรี่ยวหมดแรงแต่พอผ่านไปสักวันที่3วันที่4จะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ละแต่ไม่ใช่ว่าพอหิวมากๆเนี่ยเลิกอดอาหารนะกิน ข้าวมันไก่มื้อใหญ่ <laughs> ข้าวมันไม่ได้นะครับต้องกินน้อยๆนะเริ่มน้อยๆก่อน นะฮะค่อยๆกินทีละนิดแล้วควรจะเป็นอาหารที่อ่อนๆเพื่อร่างกายจะได้ปรับ ถ้าเราไม่ได้ทำบ่อยอย่างน้อยนะฮะปีหนึ่งทำสักครั้งหนึ่งถ้าทำไม่ได้จริงๆก็สัก24ชั่วโมงก็ยังดีก็คือ6โมงเย็นวันนี้ถึง6โมงเย็นพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้มากหรอกครับทำได้จริงๆทำได้จริงๆแต่มันก็มีหลายแบบนะครับตอนที่แหม่มชอยมาจัดรายการให้เราถ้าใครที่เข้าเราจะรู้นะฮะแหม่มชอยให้อดอาหาร3วันผมก็อดกับเขาด้วยนะครับ แต่สำหรับคนที่อดไม่ได้ เพราะเมื่ออดอาหารเนี่ยกินแต่น้ำอย่างเดียวสิ่งหนึ่งที่จะตามมาคือน้ำตาลจะต่ำ คนที่ร่างกายไม่สมบูรณ์พอเนี่ยน้ำตาลจะต่ำน้ำจะฟูบได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสูตรอาจารย์พมอาจารย์พมให้อดอาหารเหมือนกันแต่เขาจะให้กินอะไรทราบไหมครับอะไรนะไม่ใช่ น้ำมะพร้าวฮะเพราะน้ำมะพร้าวมันมีน้ำตาลมันกินได้รุ่นหลังเนี่ยอาจจะมีกากน้ำตาลผมไม่ทราบนะแต่รุ่นที่ผมเข้าอ่ะให้กินน้ำมะพร้าว3วัน อัดแต่น้ำมะพร้าวนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นได้เหมือนกันคือมันมีหลายแบบหลายวิธีบางคนอดไม่ได้จริงๆก็กินผลไม้แทนก็ได้นะเพราะฉะนั้นจริงๆผมอยากจะให้10วันแห่งการอธิษฐานเนี่ยมีกิจกรรมอย่างนี้กลับขึ้นมาอีกเพราะมันช่วยเราได้จริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นอยากจะให้กำลังใจว่าการอดอาหารนั้นเป็นข้อกำหนดที่อยู่ในพระคัมภีร์พระเจ้าไม่ได้กำหนดว่าต้องทำแต่พระเจ้าบอกว่าเมื่อทำแล้วจะเกิดประโยชน์ทำแล้วพระเจ้าจะเห็นถึงความตั้งใจของเราและทำให้อัพลิฟต์จิตใจของเราด้วย ในบทเรียนของวันนี้เนี่ยได้พูดถึงการอธิษฐานทั้งหมด3หัวข้อด้วยกันซึ่งผมอยากจะอ่านให้กับทุกๆท่านก่อนที่จะเข้าสู่การอธิษฐานเป็นการส่วนบุคคลหรือจับคู่อธิษฐานนะครับการอธิษฐานเกี่ยวกับการอดอาหารเพื่อมีความสัมพันธ์ที่ดีกับองค์พระเยซูคริสต์นั้นในนี้แบ่งออกเป็น3หัวข้อคือคำอธิษฐาน ที่พระเจ้ามี สำหรับการอดอาหารซึ่งผมได้อ่านไปแล้วนะครับมัทธิวบทที่6ข้อ16ถึง18เมื่อท่านทั้งหลายถืออดอาหารอย่าทำหน้าเศร้าหมองเหมือนพวกคนหน้าซื่อใจคด เพราะพวกเขาทำหน้าให้มอมแมมเพื่อจะให้คนเห็นว่าเขาถืออดอาหาร เราบอกความจริงแก่พวกท่านว่าพวกเขาได้บำเหน็จของเขาแล้วแต่ท่านเมื่อถืออดอาหารจงล้างหน้าและเอาน้ำมันชโลมศีรษะเพื่อคนทั้งหลายจะไม่รู้ว่าท่านถืออดอาหารแต่ให้ปรากฏแก่พระบิดาของท่านผู้สถิตในที่ลี้ลับและพระบิดาของท่านผู้ทอดพระเนตรเห็นในที่ลี้ลับจะประทานบำเหน็จแก่ท่าน นี่คือหัวข้อที่1นะครับหัวข้อที่2เมื่อเรากำลังจะอดอาหารนะครับ ขอให้เราได้ อธิษฐานตามอย่างพระเจ้าดังนี้ พระบิดาแห่งสวรรค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลายขอบคุณที่ประทานทุกสิ่งที่เราต้องการในส่วนเกินและความอุดมสมบูรณ์ของเราเรามักจะลืมไปว่าอะไรที่มากเกินไปและสิ่งนั้นจะไม่ใช่สิ่งที่ดีข้าแต่พระเจ้าการอดอาหารไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติดังนั้นเราจึงวิงวอนขอความเข้มแข็งของพระองค์ ในการเลือกที่จะละเว้นจากการปล่อยตัวและละเว้นจากสิ่งที่เป็นอันตรายไม่ว่าจะเป็นอาหารดนตรีภาพยนตร์ซื้อของนอกจากนี้โปรดแสดงให้เราเห็นว่าเราจะตั้งใจทดแทนสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้อย่างไรขอโปรดช่วยเราเลือกวิถีชีวิตแบบองค์รวมและสุขภาพที่ดีด้วยเถิดอาเมนอันสุดท้ายครับ อย่าอธิษฐาน สำหรับการอดอาหารเหมือนคนหน้าซื่อใจคด โอ้ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายต้องการการเปลี่ยนแปลงของหัวใจ ขอทรงยกโทษให้กับเราทุกคนสำหรับความไม่ซื่อสัตย์ของเราเมื่อเราพูดเราสอนหรือเทศนาอย่างหนึ่งอย่างใดแต่ดำเนินชีวิตไปอีกทางหนึ่ง เราต้องการทำสิ่งที่เราทำเพื่อพระองค์จากใจที่ยอมจำนนต่อพระองค์ใจที่ถูกกระตุ้นด้วยความรักหัวใจที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ด้วยพระเมตตาและพระคุณของพระองค์และการสถิตอยู่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เสมอ ขอให้การอดอาหารของเราและกิจกรรมฝ่ายวิญญาณและกิจกรรมประจำวันทั้งหมดของเราเป็นการแสดงถึงการสถิตอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าในดวงใจของเราอย่างแท้จริงอาเมนนี่คือหัวข้อ3หัวข้อที่บทเรียนของเราได้ให้ไว้นะครับเพราะฉะนั้น ในท้ายนี้อยากให้ขอเราแยกนะครับเป็นคู่และอธิษฐานสำหรับในวันนี้ครับขอบคุณครับ